น้ำสีน้ำตาลเข้มๆเนี่ย คุณเททิ้งทุกครั้งหลังจากแช่เห็ดหอมแห้ง ถ้าเชฟบอกว่ามันคือหัวเชื้ออูมามิชั้นดีที่เชฟดังๆ ใช้แทนผงชูรสเลย จะตกใจไหมครับ วันนี้เราจะเลิกเทขุมทรัพย์นี้ทิ้งกันครับ หลายคนคิดว่าน้ำนี่มันเหม็นอับ แต่ความจริงแล้วน้ำสีน้ำตาลนี่แหละ คือสุดยอดหัวเชื้ออูมามิเลยครับ ในเห็ดหอมแห้งเนี่ย มันอุดมไปด้วยสารตัวหนึ่ง ชื่อกวาโนซีนโมโนฟอสเฟตหรือเรียกสั้นๆว่า GMP ครับ เจ้า GMP ตัวนี้มีความสามารถพิเศษมากๆ คือมันจะไปเสริมฤทธิ์กับรสอูมามิอื่นๆ ที่มีอยู่ในอาหารอยู่แล้ว เช่น รสอูมามิจากเนื้อสัตว์ มะเขือเทศ หรือกะปิ พูดง่ายๆ คือพอ GMP ไปเจอกับเพื่อน มันจะช่วยกันตะโกนความอร่อยออกมาดังขึ้นเป็นสิบๆ เท่าเลยครับ Mushroom Imagination Strikes นี่แหละครับคือเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ ว่าทำไมการใส่น้ำแช่เห็ดหอมนิดเดียว ถึงทำให้น้ำซุปหรือซอสของเรามีรสชาติที่ลึกๆกลมๆขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์ และหัวใจสำคัญของการใช้ก็คือ ใช้แค่นิดเดียว แต่ใช้ให้ถูกเมนูครับ ลองเอาไปผสมในน้ำซุป น้ำสต๊อก ซอสผัด หรือแม้แต่หมักเนื้อดูนะครับ รับรองว่ารสชาติจะลึกขึ้นแบบไม่ต้องพึ่งผงชูรสเลย ถ้าเพื่อนๆเพิ่งรู้ความจริงข้อนี้ หรือเคยเทน้ำแช่เห็ดหอมทิ้งมาตลอดชีวิต คอมเมนต์มาสารภาพกับเชฟหน่อยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดความรู้ในครัวลึกๆแบบนี้ ก็ฝากติดตามช่อง ซับเชฟ ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ